สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูรายได้การวิ่งไลน์แมนในต่างจังหวัดนะคะ ในช่วงเย็นว่าจะได้กี่ออเดอร์แล้วก็จะได้เงินมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองนับกันดูว่าวิ่งในต่างจังหวัดเนี่ยรายได้มันดีไหมซึ่งในจังหวัดที่เราวิ่งนะคะก็คืออยู่ที่ศรีสะเกษนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงเย็นเนี่ยได้ไปกี่ออเดอร์นะคะซึ่ง ออเดอร์ช่วงเย็นนะคะก็คือวันที่ 20 เดือนมกรานะคะเริ่มวิ่งก็คือ 5:08 น.นะคะ นี้ก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือได้ทั้งหมด10ออเดอร์นะคะจบที่เวลา 3:45 น.นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาในการวิ่งงานประมาณ5ชั่วโมงเพราะว่าไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าเนี่ยถึงบ้านลูกค้าประมาณ4ทุ่มนะคะก็ ใช้เวลา5ชั่วโมงได้มา10ออเดอร์เอง ก็ตามจริงเนี่ยออเดอร์เข้ามาก็พอสมควรนะคะแต่ว่ากดไม่ทันบ้างอะไรบ้างเพราะว่าด้วยโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะเป็นสเปคที่มันเก่าแล้วสเปคมันไม่ได้แรงเหมือนรุ่นใหม่ๆนะคะก็เลยทำให้การกดรับออเดอร์เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะทันรุ่นใหม่ๆเท่าไหร่เนาะคราวนี้เดี๋ยวเราดูออเดอร์ละเดี๋ยวเรามาดูรายได้กันนะคะว่าได้เท่าไหร่ก็สำหรับรายได้เราถอนไปแล้วนะคะเมื่อเช้า
นี่นะคะก็คือรายได้ที่เราวิ่งได้นะคะใน10งานก็คือใน wallet เนี่ยมันมีเงินอยู่แล้ว100บาท90สตางค์นะคะก็คือเท่ากับว่าเราได้รายได้มา504บาทนะคะซึ่ง504บาทเนี่ยนะคะก็คือเป็นรายได้ที่ได้จาก10ออเดอร์นั่นเองแล้วก็มีค่า incentive นะคะอีกซึ่งรายได้ที่ได้จากการวิ่งงานเนี่ยก็คือ200บาท204บาทนะคะแล้วก็ได้จากค่า incentive อีกนะคะก็คือได้จากค่า incentive 300บาทนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายได้ที่ได้นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับการวิ่งงานในต่างจังหวัดรายได้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าในกรุงเทพหรือว่าในเมืองที่ใหญ่ๆนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคใช้เวลาหลังเลิกงานนะคะในการวิ่ง5ชั่วโมงได้มา10ออเดอร์นะคะก็ได้รายได้ก็คือ500บาทนั่นเองก็ถือว่าโอเคใครที่ตกงานยังไม่มีอาชีพยังไม่มีรายได้หรือว่าอยากหารายได้เสริมนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะใครที่มีคำถามอยากถามก็สามารถฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะก็จะมาตอบให้หรือถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ